นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คาถาบูชาพระราหู ยัสสานุสสารเนนาปิ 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 ยัสสานุสารเนนาปิ ยัสสานุสารเนนาปิ คาถาบูชาแมงผู้คำ เวตากุตากุตาเวตา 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 คาถาแมลงปอเรียกทรัพย์ อิติปิโสเต็มบทสามจบ กั้นใจสาดน้ำมนต์ขึ้นบนหลังคา ปลอดกอ อิติอุอุสิงหทานัง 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 คาถาพลิกชีวิต ปาฏิหาริย์พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมถาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ คาถาบูชาหุ่นพระยนต์ โอมปุกปุกมหาปุก กูจะปลุกพ่อหุ่นด้วยนมพัทธะอาหังนุกา โอมปุกปุกมหาปุกกูจะปลุกพ่อหุ่นด้วยนมพัทธะอาหังนุกา โอมปลุกปลุกมหาปลุกกูจะปลุกพ่อหุ่นด้วยนมพัทธะอาหังนุกา คาถาบูชาเบี้ยแก้นะโมพุทธายะ อัคโคหะมัสมิงโลกัสสะ ตะมะถัง ปกาเสนโต สัทธาอาหะ นาราชสีโห นะวะโล นวรังโสทายะ นะโมพุทธายะ อัคโคหะมัสมิงโลกัสสะ ตะมะตัง ปกาเสนโต สัทธาอาหะ นาราชสีโห นวโลนวรังโสทายะ นะโมพุทธายะ อัคโคหะมัสมิงโลกัสสะ ตะมะถัง ปกาเสนโต สัทธาอาหะ นาราชสีโห นวโลนวรังโสทายะ คาถาถูกหวย พุทโธอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาติอิติปิโสภควาสัมมาอะระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาติอิติปิโสภควาสัมมาอะระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ พุทโธอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาสัมมาอะระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ พุทโธอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาติอิติปิโสภควาสัมมาอะระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ พุทโธอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาสัมมาอะระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุสาธุสาธุ